สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset Today โดยคลินิกพืชครูเกษตรค่ะ วันนี้จะขอพาเพื่อนๆมารู้จักกับแมลงศัตรูพืชแต่ละชนิด EP1 กันค่ะ แมลงศัตรูพืชหมายถึงพืชที่มีลำตัวเป็นปล้อง ซึ่งสัตว์เหล่านี้ได้ก่อความเสียหายแก่พืชเพาะปลูก แมลงเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ลำตัวแบ่งออกเป็น3ส่วนคือ ส่วนศีรษะ อก และท้อง มีผนังหุ้มลำตัวแข็ง ดังนั้นการเจริญเติบโตของแมลงจึงต้องอาศัยการลอกคราบแมลงศัตรูพืชออกมา แมลงมี5จำพวกดังนี้ 1. แมลงกัดกินใบ ได้แก่ หนอนผีเสื้อ ตั๊กแตน ด้วงปีกแข็ง แมลงพวกนี้มีปากแบบกัดกิน สามารถกัดกินใบทั้งหมด หรือกัดกินเฉพาะตัวใบแล้วเหลือเส้นใบไว้ ทำให้พืชขาดส่วนสังเคราะห์แสงหรือขาดที่สะสมอาหาร หรือขาดยอดอ่อนสำหรับการเจริญเติบโตต่อไป หากเพื่อนๆเกษตรกรท่านใดต้องการปรึกษาแมลงศัตรูพืช สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาในคลินิกพืชครูเกษตรได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ความรู้สึกดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักและพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ